โอเคอันนี้อีก ตัว
Ja, vi ska upp.
ไปค่ะทุกคนเราไปหาเก็บเห็ดนะคะ <laughs> เบิ่งมื้อนี้พ่อใหญ่ใส่เสื้อสีขาวใส่ สุด
Jag won't skrämma svampen varför?
ว่าใส่สูทขาวเข้าป่า <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาขวดเอาพลาสติกนะไปขายนะคะ ของห้างไปขายบัดนี้ก็เลยว่าเออไปขายยามใดก็ได้ก็เลยเข้าป่าก่อนนะคะทุกคน
See very fuktig now redan.
ยอน้องกาย
See det inte
เออสิ <laughs> น้องกายมื้อนี้อีแม่กับอีพ่อไป หาเห็ดอีกก่อนเด้อคันใดก็จะเอามาอ้างคือเก่าล่ะ
Jag pipa, pipa.
อันนี้ซี what is then they comeมา
Is I don't remember julblomma, julkroket eller?
สุดเข่าป่าปานสุดเข่าเมืองค่ะทุกคน โอ้ยบรรยากาศดีค่ะค่ะทุกคน เข้าป่ายามนี่แต่ว่าเผิ่งตอมข่อยน้ำก้น
Little more water.
Bara liten.
Ja.
มาค่ะทุกคนมาหาเห็ดนำกันจากสิได้บ่ได้แต่ว่ามื้อนี้นะย่างพ่อใหญ่ว่าจะพาย่างไปจุดพุ่นนะคะไกลเติบจักหน่อยว่าซั่น
This is stolpe.
ทุกคนนี่คือสายไฟเสาไฟฟ้า
Electric.
อ๋อแล้วเพิ่นอ่ะเอาออกนะคะเพิ่นเลยมาวางไว้นี่เบิ่งค่ะทุกคน ทุกคนอันนี้เป็นเห็ดมะนาวด้วยค่ะเนี่ยบางคนก็เก็บไปกินนะคะเพิ่นก็ว่ากินได้เยอะแต่ข่อยก็ยังบ่ทันได้เคยกินนะคะทุกคนเบิ่งดู จานดาวเทียมคักๆอ๋อทุกคนนี่พ่อเห็ดอันนี้บ่หลายดอกนี่ค่ะนี่มีอยู่อีกสองดอกค่ะทุกคน
We find out in here.
ยอ
See lingon, they have blommor now. I don't understand.
อืม
Huh?
ข้อยบอกให้พ่อใหญ่นะย่างไปนำถนนนะคะ ข้อยบ่อยากให้ลาวเข้าป่าเพราะว่าเห็บกัดลาวนะคะทุกคน แล้วลาวไข้ แต่ว่าข้อยบ่ไข้เด้ ข้อยปวดหัวซื่อๆ ให้ลาวย่างออกกำลังกายไปนำถนน ข้อยก็หาเห็ดไปนำจั่งซี้นะคะ เห็บกัดนะมันก็ ข้อยมีอาการปวดหัวนะคะทุกคน แต่พ่อใหญ่น่ะลาวก็ไข้ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพ้อเห็ดข้อยค่อยสิถ่ายทุกคนเบิ่งนะคะ ตอนนี้ย่างเข้าป่าให้พ่อใหญ่ย่างนำถนนนะคะ โอ้ย ทุกคน อันนี้นะมันฮอยคนหรือว่าฮอยอีหยังเนี่ย เบิ่ง นี่ค่ะ แม่ แห้งแท้ โอ้ย เบิ่งดูเสียงนก ทุกคนป่านี่บ่ค่อยมีเห็ดเผิ้งหวานปานใด มีอยู่แต่ว่ามันก็เฒ่านะคะ นั่นแหละ บ่แม่นป่าเก่าที่ไปเก็บมื้อวานมื้อก่อนเด้อค่ะ อันนี้ป่าที่ย่างมาไกลๆ ไกลๆ กับพ่อใหญ่นะคะทุกคน บรรยากาศในป่าก็ดีดี เฮ้ย เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง เฮ้ย ดอกใหญ่คัก นั่นแหละ แต่ว่าบ่มีดอกน้อย มีเอฟซีเขียนคอมเมนต์ว่า เก็บเห็ดอีหยังบ่ม่วนคักบ่ม่วนแน่ว่าซั่น <laughs> ทุกคนเบิ่งดู ก็เหลียวไปว่ามันจานดาวเทียม แต่ว่ามันเฒ่าแล้วแหละ เบิ่งดูค่ะ มันสิให้ม่วนได้จั่งใดทุกคน มันบ่มีเห็ดเก็บ ช่วงที่เขามีเห็ดเก็บหลายๆ เขาก็ม่วนนั่นตั๊ว แม่นบ่ทุกคน นี่ข้อยเหลียวมาข้อยเห็นเหลืองๆ นะทุกคน แม่นบ่ ข้อยซ่างมาตาดีแท้ เบิ่ง อยู่ในหลืบก็ยังเห็นอยู่ เบิ่ง ทุกคน <laughs> เหลียวมาเหลืองๆ แหม เบิ่งค่ะ โอ้ย จนว่าเฒ่า ข้อยก็สมแต่จั่งซี้ล่ะ ดอกหนุ่มๆ งามๆ ก็บ่ได้ดอก พอได้ผัวเฒ่านั่นล่ะ เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่ง เบิ่งดู ฮอยหมูป่าเด้อค่ะนี่ นี่ฮอยหมูป่า นี่แต่ฮอยหมูป่าเบิดละนี่ ทุกคน ข่อยคิดว่ามีคนเข้ามาเก็บแล้วล่ะค่ะเนี่ย เพราะว่าข่อยเห็นเห็ดวางไว้ทั่วทีปทั่วแดนนะคะ ทุกคน ป่าหม่องนี้มีคนมาเก็บแล้วล่ะ เพราะว่าข่อยเห็นเขาเตะเห็ด ปื๊ด นี่แหละเขาจ่งจานดาวเทียมไว้ให้นะคะ นี่แหละ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เขาก็จ่งอันเฒ่าๆ ไว้ เบิ่งเห็ดอีหยังนี่ ที่เป็นจั่งซี้ อันนี้อีหยัง มีสองสามดอกทุกคน พอดี นี่ค่ะ เหลือไว้ให้ข่อยเก็บ ผสมน้อยไปนะคะ โอ้ย เหลือมาเหลืองอ้อยน้อยๆ มันคือบ่มีเป็นจู มันคือมีเทื่อละดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกนี้สวยเด้อค่ะทุกคน โอ้ย นี่แหละค่ะ คือมนแถวอยู่ติ <laughs> โอ้ย ทุกคน ข่อยมาพ้อเห็ดอยู่ในถ้ำ ดอกนี่แหม เบิ่ง ดอกใหญ่งาม นี่ค่ะทุกคน เบิ่งดูสวยๆ นี่จนว่าเฒ่าแล้ว สงสัยหม่องนี้บ่มีคนมา เฒ่าก็เอา แต่ผัวเฒ่ายังเอาแม่นบ่ทุกคน อุ้ย เบิ่งดู บักใหญ่ อันนั้นเอาบ่นั่น นี่ทุกคนนี่ เหลืองๆ อ่อยๆ นี่ แม่นอยู่เด้ นี่ โอ้ย พ้อเทื่อละดอกสองดอก แต่ก็ยังดี มื้อนี้ยังบ่ทันได้ฮ้องอยู่ <laughs> เพราะว่ามันพ้อบ่หลายนะคะ มันบ่ตื่นเต้น โอ้ย ทุกคนเบิ่ง เบิ่งดูค่ะ ป๊าดโธ่ ข่อยต้องสำรวจเบิ่งก่อนว่ามันเอาได้บ่ อันนี้คือแข็งแท้ ป๊าด ทุกคนเบิ่ง โอ้ย งาม อีหยังมันใหญ่คักใหญ่แน่แท้เบิ่ง นี่อันนี้ค่ะ เบิ่งดูค่ะ ถ้ากินนะคะ นี่แหละ เบิ่ง ไปค่ะ เฮาออกไปหาพ่อใหญ่ แล้วย่างไปฮอดไสแล้ว ข่อยมาทางใด <laughs> คันข่อยได้หาเห็ดข่อยก็เหลียวเบิ่งตั้งแต่ทางหาเห็ดเด้ ข่อยบ่เหลียวเบิ่งหม่องใดเด้ นี่ล่ะค่ะ เก็บเห็ดมันก็บ่ม่วนล่ะ เพราะว่ามันบ่พ้อเห็ดหลายเป็นดงเป็นหยังคือคนอื่นนะคะ แล้วหลายคนก็ถามข่อยว่า เป็นหยังคือบ่เก็บเอาเห็ดที่เห็นทุกอันทุกอัน อันแก่ๆก็เอาโลดเป็นหยัง เพิ่นว่า <laughs> อันแก่ๆจักสิเอาไปหยังเนาะค่ะ มันก็ต้มแล้วมันก็เปื่อย มันก็กินบ่แซ่บ เราก็ต้องเลือกเอาที่มันกินแซ่บๆนั่นล่ะ คือบ่เห็นพ่อใหญ่ แม่นบ่ทุกคน ไปทางนี้ลองเบิ่ง นี่แหละค่ะ ข่อยก็เลือกเอาอันที่มันเป็นตากินนะคะ อันบ่เป็นตากินเราก็สิเอาเฮ็ดหยัง แม่นบ่ทุกคน เราก็ต้องเลือกอันดีๆ เพื่อชีวิต <laughs> นะคะ เฮ้ย ดอกนี่ก็ว่ามันจานดาวเทียม แต่ว่ามันก็เฒ่า ให้ทุกคนเบิ่งก่อน เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่งพุ้นน่ะ เอ้ย เบิ่งค่ะทุกคน เบิ่ง เบิ่งดูทุกคน เบิ่ง <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่ เออ แต่ว่ามันจะเฒ่าเบิดแล้วนะคะ นั่นแหละ เฒ่าเบิด มื้อนี้ได้เห็ดเผิ้งสองดอกนะ ตอนที่แรกนะ มื้อนี้ตั้งใจว่าจะเอาของห้างเอาขวดนะไปขายนะคะ แล้วทีนี้ข่อยก็เลยชวนพ่อใหญ่ว่า เฮาเข้าป่าจักคราว หาเทื่อพ้อเห็ด ข่อยว่าจั่งซี้นะคะ ลาวถามข่อยว่าของเก่าเธอกินเบิดไป ว่าซั่น <laughs> ข่อยเลยว่าบ่ เก็บครั้งล่าสุดยังทันได้กินเลย ข่อยย้านมันเฒ่าก่อนนั่นล่ะค่ะ ข่อยเลยชวนลาวมา มันผัดบ่มีซะ แต่ว่าอากาศดีดีค่ะ เป็นตาย่างเล่น ออกกำลังกายให้ คันว่าบ่ย้านนี่ มาออกกำลังกายซุมื้อก็ได้นะคะ แต่คือว่าล่ะค่ะ ช่วงนี้นะ มีคนอพยพย้ายมาซื้อบ้าน คนประเทศอื่นนะคะ ก็เลยบ่กล้ามาคนเดียว
Stenmur.
ทุกคนเบิ่งอัน พ่อใหญ่ลาวเว้าเรื่อง
Kan du säga stenmur?
Stenmur stenmur พ่อใหญ่ลาวเว้าเรื่องหินนะคะทุกคน ประมาณเกือบเป็นพันปีนะคะ ที่
I see they put the big one here.
ที่
Maybe they do from vägen. I don't know.
ยอ ที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้นะคะ เบิ่งดูเฮ็ดฮั้วนะคะ ทุกคนเบิ่ง เบิ่งดู
Like this.
เก่งคักเก่งแน่ ยาวคือหยังเลยค่ะทุกคนเนี่ย คุณน่ะเป็นน่ะ
It's also, you see they put small one and small is very fit.
Yeah. Ja, jättesmart.
Ja, and they have a land. They make here, they maybe put potatis eller something.
เออนี่แหละ
See, like this is very flat.
Ja, jätteduktig. ผู้เฒ่าสมัยก่อนนะคะ เก่งให้เฮ็ดฮั้วเอาหินเฮ็ดนะคะ ทุกคน เอาหินมาเรียงกันนะคะ โดยที่บ่มีปูนบ่มีซีเมนต์นะคะ ทุกคน นั่นแหละ ทุกคนเบิ่ง ป๊าด นี่แหละหองกะพ้อเห็ดเผิ้งมื้อนี่ หองกะพ้อเห็ดเผิ้งงาม <laughs> นั่นนะคะ โอ้ย อันนี้บ่งามปานใด ทุกคนมันงามอยู่ซื่อเด้ เอาบ่ได้ค่ะทุกคนนี่ เบิ่ง นี่ล่ะ นี่ล่ะ มันเน่านะคะ มันก็มีหนอนเจาะข้างใน ข้อยก็บ่เอาค่ะ คนนั่น ทุกคนนี่ ข้อยพ้อเห็ด เห็ดดำขาเหลืองอะค่ะ โอ้ย มันแห้ง เบิ่งดู บ่หลายดอก นี่ค่ะ มันแห้ง ไปค่ะทุกคน เฮากลับบ้าน บาดนี้เอาแค่นี้แหละ มื้อนี้บ่ได้ไปทางเก่า เห็ดก็บ่หลาย เพราะว่ามีคนมาเก็บนะคะ อันตอนที่ข้อยเข้าป่า พ่อใหญ่น่ะ เห็นคนมาเก็บเห็ดอยู่สามคนนะคะ พ่อใหญ่ก็เลยคุยกับเพิ่น เพิ่นก็ได้บ่หลายคือกันนะคะ <laughs> มาทางเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้พาพ่อใหญ่ออกไปออกกำลังกายแล้วจ่มปวดขาแล้วค่ะ
Ont i benen.
โอ้ย ลืมเอาเห็ดให้น้องไก่เบิ่ง
Är det så ägg?
Nej, I don't throw in the egg and
Nej, okej, det.